ค่ะ ทางด้านเหล่ากาชาดจังหวัดปัตตานีนะคะ ก็ได้ส่งมอบบ้านให้กับผู้ที่ยากไร้ ถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีค่ะ นางพาติมอ สดียามู ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี เป็นประธานในพิธีส่งมอบบ้านกาชาดจังหวัดปัตตานีประจำปี 2568 เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ 70 พรรษา 2 เมษายน 2568 โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดปัตตานี หัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอปะนาเระ ผู้นำท้องถิ่นท้องที่ และพี่น้องประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมในพิธี โดยเหล่ากาชาดจังหวัดปัตตานีได้สนับสนุนงบประมาณรวมทั้งสิ้น 250,000 บาท เพื่อดำเนินโครงสร้างและซ่อมแซมบ้านเรือนผู้ยากไร้ในพื้นที่อำเภอปะนาเระ ประกอบด้วย การก่อสร้างบ้านหลังใหม่หนึ่งหลัง วงเงิน 100,000 บาท และซ่อมแซมบ้านเรือนอีกห้าหลัง หลังละ 30,000 บาท ทั้งนี้อำเภอปะนาเระได้มีการคัดเลือกครอบครัวของนางมีเนาะ ยะโกะ บ้านเลขที่ 184 หมู่ที่ 1 ตำบลบ้านกลาง อำเภอปะนาเระ จังหวัดปัตตานี ซึ่งมีรายได้จากเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพียงอย่างเดียว โดยหน่วยงานภาครัฐ ผู้นำท้องที่ท้องถิ่น หน่วยกำลังในพื้นที่ และประชาชนจิตอาสา ร่วมแรงร่วมใจดำเนินการก่อสร้างจนแล้วเสร็จ พร้อมมอบของขวัญขึ้นบ้านใหม่จากหน่วยงานต่างๆ สร้างความปลื้มปิติและความซาบซึ้งใจแก่ครอบครัวที่ได้รับการช่วยเหลือเป็นอย่างยิ่งค่ะ